สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเบลล่าราณีเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสวยสง่าบนชุดผ้าไหมไทย เบลล่าราณีเป็นเจ้าภาพทอดกฐินคนสวยใจบุญทำบุญใหญ่อีกแล้วโดยครั้งนี้เบลล่าราณีได้เป็นเจ้าภาพทอดกฐินณวัดพระยาสุเรนร่วมกับพุทธศาสนิกชนอีกมากมายในไอจีของพี่พลอยผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่าได้โพสต์ภาพให้ชมบรรยากาศพร้อมระบุว่าอนุโมทนาบุญให้ทุกท่านนะคะวันนี้พลอยกับน้องเบลได้เป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีณวัดพระยาสุเรนรวมกับพุทธศาสนิกชนอีกมากมายที่มีความตั้งใจมาร่วมในบุญใหญ่ครั้งนี้ขออนุโมทนาบุญให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยทั้งปวงนะคะวรสองภาพสุดท้ายพี่พลอยจะทันไหมและในที่สุดพี่ก็ทำสำเร็จฮ่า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 วิ่งสุดต้องขอบคุณน้องชายคนนั้นผู้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมายามการจราจรติดขัดพาพี่ไปส่งวัด @เบลล่าแคมเปญโดยงานนี้ต้องบอกเลยว่าสาวเบลล่าในชุดผ้าไหมไทยสีโอโรสสวยสง่ามากๆเลยครับอย่างไรก็ตามทางทีมงานขออนุโมทนาบุญกับสาวเบลล่าด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ